สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันก่อนชั่งของศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่9สิงหาคม2568นะครับศึกจ้าวมวยไทยแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเริ่มแข่งขันกันในเวลาเที่ยง 20 แล้วก็ถ่ายทอดสดให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทางช่อง 3 ในเวลาเที่ยง 20 เช่นกันนะครับแล้วก็ก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องด้วยนะครับมวยพักยก 2 4 ครับครบเครื่องเรื่องมวยมีทุกอย่างนะครับโปรแกรมการแข่งขันล่วงหน้านะครับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มส่งราคามวยด้วยนะครับสำหรับมวยพักยก 2 4 สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py24 @py24 นะครับมวยพักยก 2 4 ขอบคุณด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างณรงค์ฤทธิ์ ส.พรชัยกับณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงพิกัด121 ปอนด์ ณรงค์ฤทธิ์ ส.พรชัยนะครับนักมวยบุรีรัมย์ซ้อมที่ฮอนเนอร์มวยไทยอายุ21สูง170เป็นมวยขวาเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงฟันศอกคมนะครับต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุด3ไฟหลังน็อกลวดนะครับชนะน็อกยก4เชิดชัยเล็กเมืองเพชรยิมในศึกมวยไทยพลังใหม่121 ปอนด์ชนะน็อกยก3เหล็กเพชรเพชรบ่อทองในศึกเจ็ดเมืองนนท์แล้วก็ชนะน็อกยก3เลือดฤทธิ์ปัญญาฉัตรโยธินในศึกเจ็ดเมืองนนท์ส่วนณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงมวยจากสุราษฎร์อายุ18สูง173ซ้อมลูกกรมหลวงเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงฟันศอกคมวงในมีปั้มตีสู้นะครับมีฮึดตลอดปลายแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดนะครับชนะน็อกยก4ฤทธิ์นาคาเบียสมวยไทยศึกมวยไทยพลังใหม่ชนะน็อกยก3ยอดชายเล็กสิทธิ์ชัยโยในศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็ชนะคะแนนเพิงอารมณ์สบุญชัยที่ลุมพินีคู่นี้ทรงสไตล์คล้ายกันนะครับประเภทติหนักต่อยแรงลุ้นนับลุ้นน็อกด้วยกันทั้งคู่มุมมองผู้ชนะผมมองไปที่ณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงแล้วก็เบียดเสียสีไปแล้วนะครับท้ายปลายดีกว่านะครับแล้วก็ลุ้นน็อกลุ้นน็อกได้ลุ้นนับลุ้นน็อกได้เหมือนกันจะเป็นฝ่ายชนะ ณรงค์ฤทธิ์ ส.พรชัยไปได้ครับ คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดพิกัด115 ปอนด์นะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุกล้านรงค์พันพินิจเจอกับเดชอนันต์วอเวงสะพิกัด115 ปอนด์ กล้านรงค์นะครับดาวรุ่งจากชุมพรอายุ16สูง167ซ้อมค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องเป็นมวยขวาแต่ประเภทตีนซ้ายหน้าดีอาวุธครบเครื่องต่อยได้ทั้งบู๊ทั้งบุญเดินได้ถอยเป็นนะครับดักเตะขวาต่อยขวาแรงวงในมีขวางหน้าแทงแล้วก็มีกดแขนแทงยัดไส้แรงนะครับมีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะคะแนนดาวแดงเอนนี่มวยไทยในศึกจ้าวมวยไทย28 มิถุนายน 2568 ต่อ115 ปอนด์ ส่วนเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับนักมวยจากสุราษฎร์ซ้อมสสมัยอายุ18สูง170ทรงคล้ายกันเป็นประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมตัวดี แล้วก็ <coughs> จะได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือสภาพแวดล้อมแล้วก็ได้เปรียบเรื่อง กระดูกประสบการณ์นะครับแต่เป็นมวยประเภทที่ท้ายไปไม่ดีมียุบมีแผ่ว นะครับหลังๆนี่ไม่ชนะใครเลยล่าสุดก็แพ้น็อกยก3เพชรป่าศักดิ์โสสละชีพที่ศึกจ้าวมวยไทย แล้วก็แพ้คะแนนดาวแดงเอนนี่มวยไทยในศึกจ้าวมวยไทยนะครับคนหนึ่งสดคนหนึ่งเก๋านะครับคู่นี้ผู้ชนะผมคาดว่าน่าจะเป็น ทางด้านของกล้านรงค์พันธ์พินิจนะครับการยืนระยะเสียดสีไปแล้วนะครับถ้าทนอดทนดีกว่าจะชนะรุ่นพี่อย่างเดชอนันต์วอเวียงสะไปได้ครับ คู่ที่3ของการถ่ายทอดสดเป็นคู่เอกนะครับแปะยิ้มส.บุญมิลิตเจอกันอีกทีกับเพชรแสนคมส.สมัยในพิกัด119ต่อ120ปอนด์แปะยิ้มต่อให้1ปอนด์ แปะยิ้มนักมวยจากนครศรีธรรมราชซ้อมส.บุญมิลิตอายุ22สูง172เป็นมวยขวาประเภทมวยเข่านะครับแต่ว่าเดินได้ถอยเป็นนะครับออกแนวฝีมือก็ได้ออกแนวเข่าก็ได้ดักเตะดักต่อยก็ดีเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยก็ดีวงในปั้มตีแข็งแรงขวางแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดสะดุดแพ้น็อกยก2ให้หนุ่มสุรินทร์ชอเกตเวนาในศึกวันต่อย117ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรแสนคมส.สมัยในศึกจ้าวมวยไทยต่อย122ปอนด์ชิงแชมป์นะครับส่วนเพชรแสนคมเนี่ยนักมวยจากบึงกาฬรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีอายุ25สูง170ซ้อมแจ็คกี้ยิม แล้วก็เป็นมวยขวาประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในมีปั้มตีแล้วก็มีขวางแทงมีหมัดมีศอกสลับ7ไฟหลังแพ้แค่ครั้งเดียวให้กับแปะยิ้มส.บุญมิลิตตัวเดียวนะครับล่าสุดนั้นชนะคะแนนชาติพยัคฆ์ลานาวอเตอร์ไซค์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ คู่นี้นะครับผู้ชนะผมคาดว่าน่าจะเป็น ทางด้านของเพชรแสนคมส.สมหมายนะครับ น่าจะ อาศัยกระดูกประสบการณ์นะครับแก้มือเอาชนะทางด้านแปะยิ้มส.บุญมิลิตไปได้ครับ ไปที่คู่ที่4คู่ปิดท้าย9 PK แสนชัยมวยไทยยิมเจอกับซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมคู่นี้แย่งกันเกิดนะครับคู่นี้แย่งกันเกิดพิกัด122ปอนด์9 PK เนี่ยนักมวยขอนแก่นซ้อมที่ PK อายุ19สูง180เป็นมวยซ้ายสูงยาวใหญ่เปิดเกมเดินสัตว์แข้งต่อยหมัดวงในล็อกลัดตีนะครับแล้วก็มีคีบค้ำแทงนะครับแต่ว่าเป็นมวยที่ท่าทนอดทนไม่ค่อยดีล่าสุดแพ้น็อก3ไฟรวดเลยล่าสุดก็แพ้น็อกยก4เทพสั่งปราบ เควินมวยไทยในศึกมวยไทยพลังใหม่118ปอนด์ส่วนซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมนักมวยนครศรีธรรมราชซ้อมที่เพชร40,000อายุ18สูง170นะครับ ก็เป็นประเภทมวยเข่าดุดันแข็งแรงเตะซ้ายต่อยซ้ายดีล็อกลัดตีเหนียวล่าสุดแพ้น็อกยก4กรีดเงินพันธมิตรมวยไทยในศึกจ้าวมวยไทย นะครับคู่นี้กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับ9ได้เปรียบรูปร่างแต่ถ้าทนอดทนไม่ดีผู้ชนะนะครับผมมองไปว่าน่าจะเป็น ทางด้านของซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมนะครับน่าจะแจ้งเกิดเอาชนะ9 PK แสนชัยมวยไทยยิมไปได้ครับและไปปิดท้ายกันที่3ตัวคัด3ตัวชอบของศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่9สิงหาคม2568นะครับ ตัวแรกครับคาดว่าจะเป็นณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงนะครับตัว2ชอบไปที่กล้านรงค์พันธ์พินิจและก็ตัว3ชอบไปที่เพชรแสนคมส.สมัยจะแก้มือเอาชนะแปะยิ้มไปได้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณครับ